กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงคอมเมนต์หน้าเมาส์ค่ะ
ครับคอมเมนต์หน้าเมาส์นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องราวของคุณน้ำเพชรเดือดฉากใหญ่ฟาดพิมรี่พายสั่งของแล้วมีปัญหานะฮะก็ไปดูซิว่ามีแฟนรายการมาพูดคุยเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ค่ะ น้ำเพช รโดน2 ดอกแล้ววันนี้ เมื่อวานมิสเอิร์ธด้วย
อ๋อเหรอ
ไปตั้งแถลงข่าวหลัง backdrop แล้วก็อาจารย์ด็อกเตอร์น้องมั้งเขาไม่ยอมเขาให้ไปคุยที่อื่น
อืม อืม
ก็เลยโดนไปสองรอบ
อืม อ๋อนะฮะ
ส่วนพิมรี่พายเนี่ยก็เห็นใจน้ำเพชรนะ
อืม
เพราะว่าของเขาได้ไม่ครบ เขาอ้างว่าของเขาได้ไม่ครบ
ไม่ของไม่ใช่ไม่ได้ไม่ครบคือของมันมาไม่สมบูรณ์แล้วก็ของมาไม่ถึงด้วย
เอ้าเหรอ
เออนั่นแหละไม่มีปัญหากันไป
แต่มันไม่ได้เจ้าเดียวแล้วนะรู้สึกว่าคนทำคลิปตอนที่แกะของน้องพิมพ์ออกมาเยอะเลยนะ
มันก็มีหลายคนนะฮะก็คนเขาสั่งอยู่
โอมเคยสั่งไหมโอมเคยสั่งนี่พี่เต๋าเคยเห็น
ไม่เคยสั่งของ
เฮ้ยพี่เต๋าเคยเห็นเขาพิมรี่พายมาส่งโอมอ่ะ
หรอไม่เคย
เป็นพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้
<laughs> ซื้อไว้ห้องแต่งหน้าในช่องเรา
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ต้องแต่งหน้า
อ๋อค่ะ
นะฮะเราไปดูเลยน้ำเพชรเดือดฉากใหญ่ฟาดพิมรี่พายสั่งของแล้วมีปัญหาเนี่ยนะไปดูซิแฟนรายการพูดถึงอะไรบ้าง
ค่ะ
คุณแอน7824บอกไปว่าพิมรี่พายยังไงก็ผิดค่ะเพราะเป็นเจ้าของต้องทำให้ดีกว่านี้เพราะเรื่องนี้มันหลายต่อหลายรอบแล้วนะคะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
คุณวิกกี้นะฮะบอกว่าถ้าทำงานเป็นแบบบริษัทก็ต้องคอมเมนต์ได้หมดคนเป็นเจ้านายก็ต้องเข้าไปดูและหาสาเหตุว่ามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
อันนี้เรื่องจริงค่ะลูก
ค่ะ คุณกนกพรบอกว่าเป็นเราเนี่ยคงไม่โพสต์หรอกเราจะถามเขาแล้วก็ให้เขาได้รับผิดชอบเราเข้าใจว่าคนสั่งของมันเยอะและการโพสต์มันคือการ discredit เขานั่นเองนะฮะ
อืม
คุณขนุนมัสดี้นะฮะเมสตี้บอกว่าส่วนตัวเนี่ยสั่งของตลอดเลยนะเรื่องส่งช้าคือปกติเพราะว่าออเดอร์เนี่ยมันเยอะ
อืม
และเขาก็บอกตลอดว่าใครรอไม่ได้ไม่ต้องสั่ง
เอาเขาพูดใช่ไหม
ใช่ส่วนเรื่องของไม่ครบไม่เคยเจออันนี้จากแฟนคลับเลยนะฮะว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งในคนที่เคยสั่งของของคุณพิมรี่พายบ่อยๆ
เออ เออ ค่ะ
คุณไอแอมบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยในฐานะที่คุณน้ำเพชรเป็นดาราคนหนึ่ง เขาเป็นดาราแม่เขาเล่นหนังไหมเขาเล่นละครไหมโอ้ยังไม่เคยดูนะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้
น้องเพชรเป็นนางงามเป็นนางงามลูกสาวเป็นนางงาม
นางรู้ว่าเป็นนางงามไง ยังไม่ได้มีวงการละครอะไรเข้ามา
ไม่ทราบเอาต่อ
คือบอกว่าหากมีปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงก็ควรจะไปคุยกันหลังไมค์ก่อนดีไหมคะแต่นี่เล่นออกมาทำคลิปแล้วก็โอ้โหระหว่างเปิดกล่องบอกของไม่ครบแล้วก็หัวเราะเสียงดังขนาดนั้นทำแบบนี้ไปเพื่อนะฮะ
อืม
ต่อมาครับอีกคลิปหนึ่งเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันด้วยนะฮะไหนๆก็คอมเมนต์แล้วก็คุยกันหน่อยเพราะคุณแม่ก็โดนแบบว่าทัวร์ลงเยอะนะฮะ
เออ ค่ะ อุ้ยคุณแม่ไม่สนใจนะ
ทัวร์อินเดียบ้างทัวร์จีนบ้าง
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นภูเก็ตแฟนตาซีรับทัวร์ตลอด
ทัวร์ เมาะตะมะทัวร์มอญทัวร์พม่าแม่รับหมด
แม่กว้าง
แม่กว้างเพราะแม่ world class นะฮะ
ค่ะ
บอก
ต่อค่ะ
เอาละข่าวนี้เลยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะตงตงลั่นสถานะที่แท้จริงระหว่างสาวเบสสรุปสถานะไหนกันแน่เนี่ยนะฮะ
เออ
คุณวุฒิชัยบอกว่าฉันคิดว่าตงตงเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาเปิดตัวกันเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง
เออ
เขาก็อยู่ในวงการมานานเขารู้อยู่แล้วแต่เขาคงคิดดีแล้วถึงตัดสินใจแบบนี้นะฮะ
เออ เออ
คุณ GGGG นะบอกว่าน้องเบสก่อนจะคบกับตงตงคือเบสจะมีคนติดตามใน IG เยอะกว่าตงตงอีกนะคะ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือน้องเบสเขาไม่ใช่ที่จะกระจอกกระจอกนะคะในโลกโซเชียลอย่างเราคนหนึ่งก็รู้จักตงตงเพราะว่าน้องเบสนั่นเอง
อื
คุณสุภาพรต่อเลยนะแม่นะคุณสุภาพร
ม ค่ะค่ะค่ะ
ราชสิริพงษ์นะฮะ
ค่ะ
บอกเจ๊เต๋าบอกว่าไม่มีงานอีเวนต์ยันปีหน้าตงตงบอกไม่เป็นไรถ่ายคลิปกับเบสก็ได้เงินเยอะอยู่
อื
คลิปแต่ละคลิปมีแต่ล้านวิว
ม
up ทั้งนั้นบางคลิป
เหนื่อยนะ
3-4 ล้านไปแล้วไหนจะโฆษณาเข้ารัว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 รีวิวสินค้าก็เยอะยิ่งทำคอนเทนต์หวานๆรับรองปัง
เหนื่อย ลูก เออคลิปมันทำเหนื่อยลูกเพราะว่ามันจะต้องสร้างคอนเทนต์
ฮะ
แต่ถ้าไปออกงานอะ ชั่วโมงหนึ่งอะ
ไปเดินยิ้มยิ้มยิ้ม
รับแบบจุกๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะลูกนะแต่งตัวหล่อสวยไปออกงานคู่กันน่ะ
อืม อืม
แล้วก็ บวกเรียกค่าตัวไปแพงๆอ่ะเขาก็แล้วทีเนี้ย
อืม
พองานเสร็จเนี่ยเขาจ่ายแบบจุกๆการทำคอนเทนต์น่ะมันต้องคิดแล้วเราปวดหัวทีมงานก็ปวดหัวตัวเราเองก็ต้องไป
อืม อืม
acting เล่นแต่ถ้าเกิดไปออกงานอีเวนต์น่ะสมมุติว่า
อืม
รับงานคู่นะ คู่ละสมมุตินะคะสมมุติ
อืม
สองคนคิดเป็น500,000เนาะสองสมมุตินะลูกนะ
อืม
รับสามงานเท่าไหร่1.5
อืม
ล้าน
1.5 ล้าน
จุกกว่าไหมอ่ะ
จุกกว่า
อ่า
นะฮะ คุณสมพงษ์อินมีครับบอกว่าแอบคบกันก็ไม่ดีเปิดเผยไปก็ไม่ดีสรุปแล้วแบบไหนมันดีกันแน่เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะคะสู้ๆ
อืม
คุณออมโมบายบอกว่าชอบตงตงนะแต่พอมีข่าวกับบอไม้ไม้เนี่ยไม่ค่อยอินมันหวานมันก็หวานนะแต่มันดูเวอร์ไปแล้วก็ดูเยอะไปหมดเลย
อืม
คุณอิงฟ้าบอกพี่เต๋าคะเบสอาจจะไม่ดังในสายตาพี่นะคะเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์
อืม
แต่หนูเชื่อว่าน้องเบสจะทำให้ตงตงดังขึ้นไปอีกติดตามรายืการค่ะอะไรดีหนูก็ว่าด
อ ม ขอบคุณค่ะ อะไรดีเอาหนูเป็นบุ๋มนะคะปนัดดา
ี อ่ะจบแล้วนะฮะ
ค่ะ
เอาเราไปดูกันเพราะว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยนะฮะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังอีกแล้วเพราะหน้าคุณแม่โล่ขึ้นมาในทวิตเตอร์บ้าง
จริงเหรอ
โล่ขึ้นมาในเว็บบ้าง
โอ้ยกลัวจังเลย
ตงตงโพสต์ฟาดเต๋าทีวีพูลปมดราม่าหวานเบสสร้างกระแสด้วยไม้หน้าสาม
เออ เออมี
ไม้หน้าสามเติมเองนะ
โอ้ยมึงจะโดนไม้หน้าสามทัดดอกไม้กูเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> โดยตรงๆนะครับเปิดเผยว่าเต๋าเนี่ยลงสตอรี่บอกว่าพระเอกหิวแสง
เขาเรียกพี่เต๋านี่เขาเรียกพี่เต๋า
พี่เต๋าก็อันนี้ในข่าวไง
เขาเรียกพี่เต๋านะเออ
อันนี้ข่าวอ่านตามเนื้อข่าว
น้องเขาลงเขาเรียกพี่เต๋า เออ
พี่เต๋าเนี่ยลงสตอรี่บอกว่าพระเอกหิวแสง
แต่ไม่ใช่หนูนะ
หลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายเนี่ยให้อ่านจำได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อตอบเรื่องของความรัก
เออ
ก็ต้องขอไปพักเบรกไปดูสคริปต์ก่อน
เออ
คราวนี้ก็เลยบอกว่าความจริงคือตนได้รับการติดต่อจากนักข่าวทีวีพู
มันไม่ใช่ฉันนี่
ขอคลิปสัมภาษณ์ปมดราม่า
อ๋อเหรอ
ซึ่งอยากจะตอบในมุมของตัวเองอยู่แล้ว
อ่ะตอบเลยลูก
จึงอัดคลิปส่งไปให้2คลิปนะฮะคลิปแรกเนี่ย15นาทีกับ22วินาที
อ่ะค่ะ เออเออ
ส่วนคลิปที่2 11นาทีกับ11วินาทีแต่ปรากฏว่าถูกตัดต่อไปถูกตัดต่อมาเหลือเพียงแค่5นาที30วิ
เออ เออ
พร้อมตั้งหัวข้อว่าตอบชัดหมดเปลือกตงตงปล่อยโป๊ะนะฮะ
เออ
และในคลิปก็พูดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เป็นแผนของ PMTR ของช่องที่เดินหมากผิดไม่ควรให้เด็กเปิดตัวที่จะมีแฟน
เออ
ต่อมานะฮะ มันไม่ใช่วิถีพระเอกนี่น่าจะเป็นคำพูดแม่
เออเออ
มันไม่ใช่วิถีพระเอก
เออ
พระเอกมันต้องเงียบๆนิ่งๆแม่เคยพูดไปเนาะ
เออเออ เออ
ต่อมาคำพูดอีกวลีของแม่คือมันไม่ใช่พฤติกรรมของพระเอกพระเอกไม่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
เออ
และแม่ก็ปิดท้ายด้วยว่าต้องถาม TPR ก่อนเพราะว่าตอนนี้งานอีเวนต์มันก็ไม่มี
อืม อืม
ซึ่งงานนี้ครับนักแสดงหนุ่มอธิบายแบบนี้เลยบอกว่าไม่ได้ขอให้นักข่าวคนดังหรือใครๆเชื่อแต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำเป็นความจริงและบอกอีกฝ่ายว่ารู้จริงแค่ไหน
อืม
ถึงพูดยืนยันค่ายหรือว่าช่องไม่มีการบังคับหรือการสั่งให้ตนทำอะไรแบบที่เคยพูดไป
อืม อืม อืม
ดาราก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งตนแค่อยากแสดงความที่เป็นตัวตนจริงๆให้ทุกคนได้รู้พร้อมถามกลับแบบนี้ฟังชัดๆนะฮะเดี๋ยวโอมจะบอกให้
เออ ถามว่า เออ เออยีโอมกูว่ากูจะตบมึงอ่ะเออแล้วต่อเลย
ถามชัดๆบอกว่า
เออ
ถามกับเต๋าทีวีพู
ถามกับพี่เต๋าเออ
ว่า ในสายตาของพี่
เออ
พระเอกต้องเป็นยังไงหรอครับ
แบบน้องอะค่ะ
รับรู้สึกว่าฟังไปแล้วรู้สึกแย่มาก
ไม
กับสิ่งที่อี่กฝ่ายพูด
เอาพอฟังก่อน
จบแล้วอันนี้จบแล้ว
อ่ะจบแล้วจบแล้ว คือพี่เต๋าเนี่ย
เออ
พี่เต๋าเนี่ยทำงานอยู่ใน ที่ตงตงเล่นละคร
ครับ
เป็นใหญ่อยู่ในนั้น พี่เต๋าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ
อืม
พี่เต๋าเองเลย เขาก็จะดึงหนูเนี่ยมาเล่นเป็นพระเอกตลอด พี่เต๋าบอกพี่เอาคนนี้สิหล่อมากเลยหนูชอบเขามากเลย
อืม
ชอบในที่หมายว่าชื่นชอบคือเราไม่เคยเห็นผู้ชายที่แบบขาวจั๊วะน่ารักขนาดเนี้ย
อืม
แล้วมันโอ้เด็กคนนี้มันหล่อเนาะโอ้มันมีโอกาสจะดังเป็นพระเอกดังมากแล้วบอกพี่เอาคนนี้ไปเล่นสิ
อ่า อืม
เขาบอกอ๋อเล่นแล้วแหละคนนี้เล่นละครเล่นละครเรียบร้อยแล้วเป็นพระเอกด้วยโอ้จริงเหรอแล้วเราก็เขาก็จะส่งรูปมาบอกช่วยโปรโมทใน
อืม อืม
Facebook ให้หน่อย
อืม
พี่เต๋าไม่เคยโปรโมทพระเอกคนไหนใน Facebook นะคะถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนพี่เต๋าใน Facebook
ครับ
พี่เต๋าโปรโมทตงตงคนเดียว
อืม
ที่ตงตงเล่นเป็นหนุ่มอีสานแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งเล่นเป็นสาวอีสานแล้วพูดภาษาอีสานกันอยู่ใต้ถุนบ้าน
อืม
พี่เต๋าลงโปรโมทในเฟซพี่ใครที่เป็นเพื่อนพี่จะรู้
อืม
นะคะพี่เอารูปตงตงโปรโมท
อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บก็บอกว่าแล้วก็ฝากบอกพี่ฝากบอกเขาหน่อยสิว่าหนูชอบเขานะชอบในที่แบบว่าชื่นชอบ
อืม อืม
ไม่เคยเห็นผู้ชายที่แบบน่ารักขนาดนี้มาก่อนน่ะ
อ่า
บอกชื่นชอบเด็กคนนี้มากเลยเขาบอกเดี๋ยวฉันบอกให้ฝากไปหลายครั้งแต่กูว่าพี่กูไม่เคยบอก
ครับ เออ เออ
ฝากไปไม่รู้กี่ครั้ง
เออ
ฝากไปไม่รู้กี่ครั้งไม่เคยบอกเลย
เออ
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เออ
บอกหรือยังบอกหรือยัง แค่นี้ก่อนนะฉัน ทำงานอยู่แค่นี้ก่อนนะฉันทำงานอยู่
อืม
นั่นแหละแล้วก็ มาเห็นน้องตงตงอีกทีหนึ่งก็ ไปมีข่าวกับน้องเบสใช่ไหมซึ่งจริงๆพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรถึงเบสเลยนะคะ
อืมฮึ ครับ
แทบจะไม่พูดถึงเพราะว่า โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะว่าเบสยังไงเขาก็ดังอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะดังเป็นยูทูบเบอร์มันไม่เกี่ยวอะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ อือฮึ
เราพยายามที่จะไม่พูดถึงเบสเพราะว่าเราประเด็นเราอยู่ที่น้องตงตง
อืม อืม
ก็นี่แหละครับก็เมื่อวานก็ไปอัดรายการที่ทีวีพูเขาก็เลยถามพี่เต๋าเรื่องนี้
ครับ อ่า อ่า
เราก็แนะนำว่า จากที่พี่เต๋าเนี่ยสนิทกับพี่เอสุภชัยเนี่ย
ครับ
ระบบของการเป็นพระเอกนะลูกส่วนใหญ่พระเอกมันจะนิ่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาจะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเขาจะแอบคบเงียบๆเขาจะไม่เปิดตัว
อืม อืม
เขาถ้าเขายิ่งรู้ว่าคนนี้อนาคตกำลังจะดังมาก
อืม
เขาจะไม่ให้มีข่าวกับผู้หญิงเลย
อืม
ให้นิ่งๆไปก่อน
ครับ
จนดังติดเขาเรียกติดลมบนแล้วค่อยเปิดตัวแฟน
อืม
ในลักษณะอย่างเงี้ยพี่เต๋าเกิดความสงสัยว่า
ว่า
น้องกำลังจะดัง
อืม
แล้วนะคะกำลังจะดังแล้วเพราะว่าเขาเล่นเรื่องขุนแผนใช่ไหมเล่นเป็นลูกใช่ไหม
เล่นเป็นพระวาย
เขากำลังจะดังแล้วเอ๊ะทำไมมันมีข่าวกับน้องเบสเอ๊ะยังไงวะเอ้ยเขาวางหมากยังไงวะ
เออ เออ
เพราะการทำอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่าพี่อยู่ในวงการมา20 ปีตั้งแต่ตงตงยังอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เฮ้ยไม่น่าเลยนะน่าจะให้นิ่งๆเอาผลงานก่อนผลงานผลงานก่อนแล้วค่อยเปิดตัว
อืม
พี่มีมุมมองของพี่อย่างนี้
อืม
นะคะและที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเป็นอักษรย่อเนี่ยไม่ได้เขียนถึงหนูเลย
อืม
ไม่ได้เขียนถึงหนูเลยพี่ก็พยายามตอบแล้วว่าที่เขียนมาเนี่ยไม่ใช่หนูนะเป็นคนอื่น ประจำเวลาพี่เขียนถึงอีกคนอีกคนจะเดือดร้อนเวลาพี่เขียนถึงพระเอกคนนี้พระเอกอีกค่ายหนึ่งก็จะเดือดร้อน
อืม ก็แม่หว่านล้อมขนาดนั้นนะเขาก็ต้องกลัวกันหมดไหมอ่ะ
เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมลูกพี่เขียนถึงพระเอก
เออ
มากสี
เออ
พระเอก
น้อยสี
วิกอโศกก็เดือดร้อน
เออ
น้อยสีก็เดือดร้อน
เออ
พอพี่เขียนถึงพระเอกน้อยสี
ปุ๊บ
อโศกเดือดร้อนมากสีเดือดร้อน
ก็ไม่ได้ระบุใครก็ต้องกลัวกันไปหมด
พี่ไม่ได้ระบุใครเลย
เออ
ทีนี้เนี่ย เราไปคิดว่าเป็นตัวเราไม่ได้
อืม
นะคะถ้าเกิดน้องอยากรู้เป็นใครน้องโทรหาพี่เต๋าได้เลย
อืม
นะคะพี่เต๋าไม่เคยแอนตี้น้องตงตงพี่เต๋าชอบน้องตงตงแต่มีบางช่วงที่พี่เต๋าไม่ได้ตาม
เหรอ อืม
IG น้องตงตงเพราะว่าน้องตงตงไปมีข่าวกับน้องเบสพี่เต๋าก็เลยเสียใจ
อืม อกหักเหรอ อกหักเหรอ อกหักเหรอ
หา
อกหักทิพย์
อุ้ยเธอฉันชอบเขานะ
อืม
ฉันชอบเขาจริงๆนะ
อืม
แล้วเท่าที่ทราบมาเนี่ยเมื่อเช้าเด็กทีวีพูโทรมาเล่าให้ฟัง
อืม
ตงตงไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลยแต่คนที่มีปัญหาคือบรรดา
อืม
FC
อืม
พี่ไม่แน่ใจว่าของฝ่ายไหนพี่ไม่รู้นะคะเข้ามาด่าคำหยาบเข้ามาคุกคาม
อืม อืม
อันนี้พี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าฟ้องเนี่ยไม่ได้ฟ้องตรงๆนะคะเพราะว่าพี่กับน้องตงตงไม่ได้มีอะไรกันแล้วพี่ชอบเขาพี่เป็น FC เขา พี่ไม่คิดจะฟ้องเขาแต่พี่กำลังให้ทีมทนายดูว่าข้อความไหนเป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นพอเป็นโฆษณาแล้วก็เป็นข้อความคุกคามสื่ออันนี้พี่ฟ้องนะคะ
อือฮึ อืม
น้องยิ่งมาตอบกันเยอะๆมาตอบกันเยอะๆตอบซ้ำๆตอบซ้ำๆตอบซ้ำๆเนี่ยเป็นการคุกคามสื่อ
อืม
พี่ฟ้องเพราะว่าพี่มีแมทภีรนีย์แล้วก็ทรายเจริญปุระเป็นไอดอล
อืม <chuckles>
เศรษฐกิจเป็นยังไงตอนนี้
ก็นะย่ำแย่
พี่จะหาเงินอย่างนี้
ใช่
พี่จะหาอย่างนี้จริง
เออ
พี่พูดตรงๆ
เออ
ใครที่เข้ามาตอบมาเม้นมาด่า
เออ
มาให้ผลไม้มาทุกอย่างพี่แคปไปหมดแล้วตอนเดี๋ยวประมาณสัก
อืม
2 ทุ่มเดี๋ยวพี่จะคุยกับทางทนายแล้วก็ให้ทางทนายดูให้หมดแล้วก็จะยื่นฟ้อง
อืม โอเค
ทุกคนแต่ไม่ฟ้องตรงๆนะคะ
อืม
ใครที่เอาเข้ามาใน IG ซึ่งเป็นโลกส่วนตัวของพี่เข้ามาด่าเข้ามาตำหนิเข้ามากัดเข้ามาต่อว่าเข้ามากระแนะกระแหนพี่ฟ้องหมดค่ะแต่ต้องอยู่ในพรบคอมพิวเตอร์ว่าทำให้พี่เสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม อืม
หนูจำได้ไหมคะกรณีของพี่การวิภากรที่โดนฟ้องโดยอีฟใช่ไหม
อืม
ขณะพี่การเข้าไปโพสต์บอกว่าอีเหลือม
อืม
ยังผิดเลยนะคะ
อืม
ยังผิดนะคะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพวกหนูใช้คำแรงยิ่งกว่าพี่การนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผิดหลายเท่าและน้ำตาพี่ไม่รับ
อืม อืม
ดอกไม้พี่ไม่รับ
อืม
ขอโทษพี่ไม่เอา
อืม
พี่รับเงินสดค่ะ
อืม
เพราะพี่มีแมทกับสายเจริญปุระเป็นไอดอล
เออเออ
จบนะคะ
เออ
จบนะคะถ้าไม่จบยังเข้ามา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 เรื่อยๆดีค่ะเพราะว่าเป็นการคุกคาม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 
เออ เออ อืม
คุกคามกันแนะกันแหนคุกคามกันแนะกันแหนคุกคามกันแนะกันแหนหลอกด่า พี่ฟ้องหมดค่ะ
อืม ตั้งแต่เช้ามีมาเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากหรอกก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆของพวกนี้ฉันอยู่มา20
อืม อืม
ปีแล้ว
ครับ
ฉันเจอมาเยอะกว่านี้
เออ
ฉันเจอมาเยอะมหาศาลกว่านี้
ก็เราบอกว่าเรื่องที่เกิดเบเบมาก
อันนี้คือเด็กๆแต่ทุกณวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี
เออ อืม
เมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีดิฉันก็ต้องหาเงินแบบนี้ค่ะ
อืม
เตรียมตังค์ไว้นะคะ
ครับ
ไม่มี ก็เรื่องของคุณ
เดี๋ยวไปไล่ลบก่อนโพสต์ไปโพสต์ว่าคุณแม่ต้องไปไล่ลบก่อนเดี๋ยวจะโดนฟ้อง
มึงโพสต์ว่าไง
ฮะ
มึงโพสต์ว่าไง
คุณแม่สวยจัง
อันนี้ฟ้องได้
เออ
คุกคาม
ฟ้องเหรอ
คุกคามทางเพศ
แล้วบอกว่าคุณแม่เนี่ยอายุก็หลักหกแล้วทำไมยังหน้าสวยอยู่เลยคะ
นี่อันนี้ฟ้องได้
ฟ้องได้ชมนะ
มีหมิ่นประมาท
มีประมาทอะไร
<laughs> หลายคนไปปรึกษาคนนั้นคนนู้นฟ้องไม่ได้การพี่เป็นสื่อนะคะเข้ามาตอบเข้ามาพูดจากันแน่กันแหน่พี่ในโลกของพี่เป็นการคุกคามนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้ทนายและเป็นทนายของพี่เป็นทนายที่ฟ้องคดีบันเทิงหมด
เออ อืม อืม
ชนะทุกคดีไม่เคยแพ้
อืม
ชนะทุกคดีไม่เคยแพ้เป็นทนายเดียวกับดิวอริสลา
ครับ
พี่ใช้มาตลอดแล้วพี่เคยฟ้องคนคนหนึ่งในวงการบันเทิงแล้วพี่ก็ชนะได้เงินมาเกือบล้านค่ะ แล้วพี่ก็จะใช้ฟ้องพวกน้องนะคะที่เข้ามาคุกคามพี่ค่ะ
เตือนไปก่อนแม่เตือนแล้วนะ
ไม่เตือนค่ะไม่เตือนไม่เตือนค่ะ
อืม
ฟ้องจริง
ฟ้องเลย
ฉันก็ฉันหาเงินน่ะ
เออ เออนะฮะเอามาแบ่งบ้างนะเอามาแบ่งนะ
นะคะ ได้เป็นพยานไหมล่ะ
อะไร
พี่บอกแล้วการที่เราจะพิมพ์อะไร
เออ
วิจารณ์ใครในโลกของเขาที่เราไม่รู้จักกัน
อืม
เตรียมเงินในบัญชีด้วยนะคะ
อืม
พี่เป็นคนที่จะไม่วิจารณ์ใคร ในโลกของคนอื่น แต่พี่มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์คนอื่นในโลกของวงการบันเทิงได้เพราะพี่เป็นสื่อมวลชน
อืม
แต่พวกหนูไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์พี่ในโลกของพี่
อืม
หนูวิจารณ์พี่ในโลกอื่นพี่จะไม่ฟ้องหนูแต่หนูมาวิจารณ์ในโลกของส่วนตัวของพี่มาด่าพี่มาว่าพี่พี่ยืนยันว่าพี่ฟ้องค่ะ
อืม อืม โอเคจบนะฮะ น้องตงตงกับ
เฮียตง
อาเฮียตงกับ
ซ้อเต๋า
ซอเต่า
ไม่เคยเกลียดตรงๆรักตรงๆที่สุดค่ะ
เออ เฮียตงตงกับซ่องเต่าเอ้ยซอเต่า
ตบปากตบปากตามอายุ
<laughs> ได้ตบ15ทีเพราะอายุ15ปี
อายุสมอง
ฮะ
อายุสมอง
อายุเลยเพิ่งอายุ15ครับเพิ่งทำบัตรประชาชน
นะครับก็เมื่อวานก็ทางทนายเมื่อทีมทนายความเขาก็โทรมาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าเขาโทรมาเล่าให้ฟังเขาบอกน้องตงตงเขาตัดพ้อต่อว่าไม่ต้องโกรธลูก
อืม
ไม่ต้องโกรธลูกการอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันมีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดี
อืม
ข่าวไม่ดีทำให้เราดัง
อืม
ข่าวดีไม่มีใครสนใจหรอกตรงๆเชื่อพี่เต๋าพี่ยังรักหนูเหมือนเดิม
อืม อืม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแค่ช่วงนี้พี่ไม่ตามหนูแล้วเมื่อก่อนเรากดไลค์ให้ตรงๆตลอด
อืม อืม
ตอนหลังหนูเริ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายพี่ก็เลยแบบว่าไม่อยากดูแล้วปวดหัว
อืมอืม
นะคะ ยังไงพี่ก็ยังรักตรงๆแล้วก็เชียร์ตรงๆเหมือนเดิมค่ะ
โอเคนะครับเอาละครับหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าลืมครับใครอยากติดต่อโฆษณาช่วงนี้ยังว่างอยู่นะฮะ
ว่างอยู่ค่ะ
0900899995 นะครับแล้วก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel Big Bear Channel ด้วยมีไฮไลท์เด็ดๆนะครับที่ TikTok ด้วยเช่นเดียวกันครับ Big Bear Channel รวมถึงแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook และ Instagram นะครับไปกดไลค์กด
ค่ะ
Follow เพิ่มกันได้นะครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ